ครับหลากหลายเลย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ผมว่าสวย
คนพูดถึงเยอะมากเลยอันเนี้ย
ขึ้นเลยเหรอคะ
ขึ้นเลยค่ะ
อุ้ยตื่นเต้นมาก
สวยแน่
ตื่นเต้นมากเลย หวัดดีครับ
สวัสดีครับ
หวัดดีจ้า คนพูดถึงน้ำตบของหนูเยอะมากตั้งแต่เปิดไลฟ์มายันตอนนี้มันคือ
โอ้ยขอบ ขอบคุณมากๆเลย
ราคา
มันคืออะไรจ๊ะเนี่ยราคาเอาราคาก่อนมา คนอยากฟังราคาและคนรู้จักเยอะเอาราคาปกติก่อน
โอเค อ๋อ โอเคเลยค่ะก็สำหรับราคาเฉพาะ LIVE ของพี่กันจอมพลังนะคะก็โปรราคาเต็มเป็นจริงเลยอะคือ สี่ร้อยเก้าสิบ นะคะเป็นตัวน้ำตบไซส์ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร นะคะพี่กันก็จะปล่อยราคาให้กับ เอฟ ซี ของพี่กันแล้วก็ เอฟ ซี ของแบรนด์หนูแล้วก็ เอฟ ซี น้ำตบไมโคร สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ
เอ้
โอ้
ย
ถูกเหรอ ถูกไหม
กดใช้ตลอดตัวนี้
คือ
กดใช้ตลอดตัวนี้จริงป่ะอันนี้คือราคานี้คือจากสี่
โอ้โห
ใช่
เก้าศูนย์เหลือสองเก้าเก้า
ใช่เรื่องรูขุม
แล้ว
ใช่ค่ะ
ขน
กดโค้ดได้เท่าไหร่ทุกคนกดโค้ดได้สองห้าสี่เอง
เป็นไซส์หนึ่งร้อยมิลลิลิตรนะคะพี่กัน
เฮ้ยโอ้โห
โอ้
จริงเหรอ
โอ้ได้ราคา
แล้วทุก
ละ
จ้ะ
เลิศมากแสดงว่าได้คูปองของ TikTok on top เพิ่มอีกช่องพี่กันคนน่าจะได้คูปองเยอะค่ะ
โอ้
ครับ
เพราะเนี่ยดูดิ
ใครได้เท่าไหร่บ้าง
ทุกคนคอมเมนต์เนี่ย
ตอนนี้สองร้อยห้าสิบสี่บาท
อุ้ย
สองร้อยห้าสิบสี่บาทคอมเมนต์เป็นพันน่ะ
ใช้ได้ราคาสองร้อยห้าสิบสี่รีบกดเลยนะคะ เป็นราคาที่ไม่ได้กำไรอะไรเลย เป็นแบบเป็นโปรแบบเป็นราคาพิเศษที่แบบว่าให้ให้ทุกคนได้ไปลองใช้ดูค่ะว่าแบบน้ำตบที่มันเป็นสูตรกระชับรูขุมขนเนี่ยมันมันดีกับผิวยังไง และตัวนี้เป็นระบบสิบฟรีนะคะ คือแบบว่าถ้าเกิดเรามีสกินแคร์อยู่แล้ว หรือเรามีครีมอยู่แล้ว เซรั่มครีม night mask ทุกอย่างสามารถใช้ร่วมกับครีมที่ทุกคนมีอยู่ได้เลยค่ะ เป็นตัวที่แบบเหมือนเรา add on เพิ่มเข้าไปเพื่อเติมความชุ่มชื้นแล้วก็เออเขาเรียกว่าดูแลเรื่องรูขุมขนกว้างอะไรประมาณนี้ค่ะ
คนกดเยอะจนแบบ
ตอนนี้ตะกร้าฮอตเลยพอบอกปุ๊บตะกร้า
กำลังฮอตแล้วว่าตะกร้าฮอตแล้ว
ได้เลยนะคะ
ฮอตเลย
บอกเลยว่าโปรนี้คือโปรที่เราไม่ได้กำไรอีกแล้ว
มั่นใจว่าพัน
โอ้
เอาเลย
จากสี่เก้าศูนย์เหลือสองร้อยห้าสิบสี่แพ็กเกจหรูหรามาก
ใช่ค่ะ อุ้ยขนลุกแล้วนะขนลุกแล้ว
แพ็กเกจแบบดูแพงอ่ะนะแล้วก็ตอนนี้คนมาคอมเมนต์เยอะ
ค่ะอุ้ยแบบไม่ได้แกะอันนี้คือแบบ
คนมาคอมเมนต์หลักพันนะ
ใช่ค่ะแพ็กเกจ มาก
ใช่คำว่าน้ำตบอ่ะ
แล้วก็เนี่ยชอบอย่างหนึ่งคือหม่าม้าเป็นคนแพ้ง่ายใช่ป่ะแต่ที่ชอบยี่ห้อนี้เพราะว่าด้านหลังเนี่ยเห็นป่ะทุกคนเขาจะเขียนว่าไม่มีแอลกอฮอล์พาราเบนแล้วก็อ่าตัวอะไรนะคะตัวเนี้ยอ่า
ค่ะ น้ำหอมกับพาราเบนค่ะ
อ่าน้ำหอมกับพาราเบนซึ่งอันเนี้ยไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นไปนะแต่หมิวอะจะใช้ไม่ได้กับพวกเนี้ยซึ่งในอันเนี้ยเป็นหนึ่งในตัวที่ใช้ได้
อ่า เอถ้าถ้าเป็น เอ แอล ต้องห้ามห้าม TikTok ติดคำว่า เอ แอล ด้วย
อ่า
เออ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 อ้าวโอเคทุกคนจาก
เราไม่ได้มีไม่ได้มีแค่แบบน้ำสามฟรีนะคะ คือจริงๆแล้วคือระบบสิบฟรีเลยค่ะ คุณคุณหมิวคือแบบ
สิบฟรี
โอ้
โอ
ว่า
สุดย้อดอ๋อนี่ไงอ๋อ
มันเหมือน เราคิดแทน
อันนี้เขาเป็นแบรนด์ดังใน TikTok อยู่แล้วเป็นแบรนด์ดังอยู่แล้วทุกคนตอนนี้
อ่า
เท่าไหร่ฮะ
ฮะ
ร้อยบาท
ร้อย
เห็นไหมคนมารอเยอะอันเนี้ยคนมารอเยอะจากสี่เก้าศูนย์เหลือสองร้อยห้าสิบสี่ถ้าคูปองโค้ดหมดท่านจะไม่ได้ราคานี้จบจากนี้ออกไปท่านจะเหลือสี่ร้อยเก้าสิบทันทีใครที่ดูอยู่อยากกดอยากใช้มากดตะกร้า
ใช่ค่ะ
เฮ้ย
ฝากให้เปิดจะลองจริงเพราะละตัวนี้ขวดนี้คือใช้ได้ประมาณสามเดือนเลยนะคะพี่กันเพราะว่าหนึ่งขวดมันหนึ่งร้อยมลไม่นานมากๆค่ะ
เฮ้ยสามเดือนเลยเหรอ โอ้โห
โอ้โหใช้ได้สาม
สาม
คือเหมือน
เดือน
เฮ้ยแต่ดูดีมากเลยทุกคนดูดีมากอันเนี้
หาทานแล้วตบแบบ
มันดูเขาเรียกว่า luxury ดู luxury
ย ดูดีมากเห็นป่ะตะกร้าไหลเลยข้างหลังอ่ะมาทุกคน
ครับผม นี่โอ้โหดูดิ
ของอ่ะ
เท่าไหร่แล้วพี่เท่าไหร่แล้ว
ทุกคนรู้จักอยู่แล้วอันเนี้ยแล้วเป็นแบรนด์
ร้อยห้าสิบบ้านแล้ว
โอ้ร้อยสิบบ้าน
ร้อยห้าสิบบาทฮะ
แล้วเป็นแบรนด์ที่ทุกคนเนี่ยเชื่ออยู่แล้วแหละว่ารู้จักผมเพราะว่าคนคอมเมนต์มาเป็นพันตอนนี้เหลือเวลาสองนาทีครับที่ทุกคนจะตัดสินใจจากสี่ร้อยเก้าสิบเหลือสองร้อยห้าสิบสี่รวมโค้ดถ้าไม่กดตอนนี้กลับไปสี่ร้อยเก้าสิบบาทนะ
อืม
เอ้
เอ้ย
ย
มาต้องกดแล้วกดเลยกดเลย
ลูกค้าลูกค้ามาทวงตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะว่าแบบจะขึ้นในของคุณกันเมื่อไหร่รอกดรอกดแบบแล้วก็แบบลูกค้าก็ไปเมนกันก็เราก็แบบโอ้ลูกค้าแบบรอเยอะขนาดนี้เลย
ตั้งแต่เมื่อวาน
ขนาดนี้เลยเหรอคะ
คนเม้นเป็นพันอ่ะคนเม้นเป็นพันผม
สามร้อย
สอง
สองร้อยบ้าน
ไปห้าร้อยเลยทุกคนกดเลยนะคะเพราะว่าราคา
ห้าร้อยบ้านไปให้ถึงห้าร้อยบ้านคนคอมเมนต์เป็นพันนะ
ราคานี้เป็นบอกเลยค่ะเป็นราคาที่แบรนด์แทบจะแบบได้
ชุ่มชื้นเลยอ่ะ
สี่แสน
ได้กำไรแบบสิบยี่สิบบาทเอาประมาณนี้แต่ว่าคือเปิดให้ลูกค้าแบบเปิดใจแบบได้ลองจริงๆแล้วก็แบบค่อยไปเดี๋ยวค่อยไปเขาเรียกว่าอะไรไปได้กำไรลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำเอาอะไรประมาณ
อ่
เอ
นี้
า
อ
ไอพี่ดีหน้าชุ่มชื้นเลย
หาจากที่ไหนไม่ได้แล้วถูกไหม
ใช่ค่ะ
ราคานี้คือ
แล้วตัวนี้ก็คือแบบแบบโรงงานแบบระดับแนวหน้าของประเทศจริงๆแล้ว
โอ้โห
นี
คือแบบ
่
แต่ว่าเราจะเป็นแบรนด์ออนไลน์แต่เราใส่ใจแบบในทุกขั้นตอนมากๆคือคิดมาแล้วว่าตัวนี้ลูกค้าส่วนใหญ่แล้วทุกคนจะมีครีมหรือมีสกินแคร์เป็นของตัวเองอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นเซรั่มหรือครีมหรืออะไรก็ตามแต่แต่ว่าตัวนี้มันเป็นน้ำตบที่มัน
สี่แสนเนี่ยเขาเลยยัง
ฮะ
สามารถแบบ
ยอดสี่แสน
ใช้เพิ่มเติมเข้าไปได้
เฮ้ยยอดสี่แสนกว่า
สี่แส น สี่แสนสี่แสน
ไวมาก ไวมากฮะ
โอ้โห
โอ้โหนี่คือ
พี่สุดยอด
เฮ้ยของ
คือใช้กันประจำอยู่แล้ว
คือของเขามาจริงอ่ะคือของเขามาจริง
สามร้อยบ้าน
สามร้อยบาท
สามร้อยบ้าน เนี่ยคือคนอ่ะเขาเขารู้จักของอยู่น้ำตบตัวนี้อยู่แล้วไง
อืม
ครับ
แล้วคนมาคอมเมนต์หลายพัน
ครับ
แล้วตอนนี้ทุกคนดูดิขึ้นแบบไหลไปเองเลย
อย่าช้านะเหลือนาทีนึงนะอย่าช้า
จากสี่เก้าศูนย์เหลือสองร้อยห้าสิบสี่เหลือเวลาอีกแค่หนึ่งนาทีเท่านั้น
ไอ้
เร็ว
กดเลยฮะ
หนึ่งนาทีเท่านั้นนะครับ
กดเลยนะคะทุกคนกดเลยนะ
ชอบมากดกันช้าๆเดี๋ยวไม่ทัน
ไม่ทันนะทีหลัง
เออเดี๋ยวมันไม่ทัน
มีเวลาตัดสินใจเพียงแค่หนึ่งนาทีเท่านั้น
โอ้ยเรียกว่าไหลเวอร์
ไหลเลยด้านหลังอ่ะ
ไหลเลยไหลเลย
เลย
ไหล
ไหลเลย
ไหลเลยซื้อเก็บไว้เลย
เลยไหลเลย
กดไปได้ใช้อยู่แล้วนะ
ไหลเลย
ไปอีกใช้บ่อยอยู่
อันเนี้ยทุกคน
มีมีปลายทางด้วย
แล้ว
อืม
นะคะเผื่อใครแบบว่าไม่สะดวกโอนอะไรแบบนี้ก็สามารถเก็บปลายทางได้เลยจะได้
อ่า
อ๋อปลายทางได้ด้วยโอ้โห
อุ้ย
ไม่บอกก่อนไม่งั้นเป็นพันแล้ว
เออ
ปลายทางได้นะ
ปลายทางฮะ
ส่งฟรีไหมคะส่งฟรีไหม
กดปลายทางเลยค่ะตอนนี้จิ้มใส่ในตะกร้าแล้วเลือกปลายทางเลยค่ะทันทันราคาโปรแน่นอน
ส่งฟรีไหมฮะ โอเค
โอ้มีคนบอกกดสั่งแล้วกดสั่งแล้วเอาเหลืออีกสามสิบวินาทีสุดท้าย
อ่ะให้หน่อย
สามสิบวินาทีฮะ
สามสิบวินาทีสุดท้ายครับมีเวลาตัดสินใจเท่านี้ถ้าไม่กดตอนนี้กลับไปสี่ร้อยเก้าสิบไม่มีราคาไหนที่ไหนแล้วนะจ๊ะมีแค่ที่ตรงนี้นะ
เก็บปลายทางได้ อ่า ย้อนไม่ได้นะ
อืม
พิเศษ
เวอร์
มีคนมาคอมเมนต์สั่งแล้วเต็มไปหมดเลยอันเนี้ย
อ่านี่ไงแสดงว่า
อ่า
สี่ร้อยบ้านอ่ะ
สี่ร้อย
เฮ้ยของมันไปได้เลยอันเนี้ย
พี่การอันนี้คือเลิศ
อันนี้คือเลิศใช่ไหม
โอ้โห
ห้าร้อยไหม
ทีมงาน confirm อ่ะ
อันนี้คือในวงการรู้เลย
จะพูดยังไงดีมันแบบว่ามัน
เอ้า
คือใช้ประจำกัน
เป็นแบบ
เดือนเดือน
อยู่แล้ว
ให้แกสักห้าร้อยบ้านป่ะห้าร้อยบ้าน
ตุลา
ห้าร้อยไหม
ฮะ
ขวดเลยนะคะทุกคน
ติด top เหรอ
ติดฮอต
ติด top ของใน TikTok เนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
โอ้โ
นี่นี่
เดือน
ห
นี่ของจริง
ตุลาเดือนตุลาที่ผ่านมาขายไปประมาณหกหมื่นกว่าขวดค่ะ
เอาห้าร้อยบ้าน
โอ้โห
โอ้โห
โอ้โหเสียดายนะ
คือแบบ
ได้ไหม
กำไรได้ไม่ได้ไม่เป็นไรให้ลูกค้าได้เปิดใจกับราคาโปรกันดีกว่า
สี่ร้อยบ้าน โอ้โหโอเคทุกคน
โอ้โห
นะขอบคุณมากเลยขอบคุณมากโอ
ขอบคุณค้รับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับโอ้โหนี่ดูดิอันนี้มีของอย่างเงี้ยเขาชอบ ของอย่างเงี้ยคนชอบ จริงของเงี้ยมาแล้วแบบทุกคนได้แบบ เนี่ยใช้ประจำกันอยู่แล้วได้ใช้กันอยู่แล้วแล้วพอของมาแบบดั้มเพื่อที่ตรงนี้นะ ทุกคนกดกันรัวๆเยี่ยมมากเลยอ่ะแป๊บเดียวนะขึ้นเลยอันเนี้ยอันนี้มา
ครับ พี่ซี
กลับมาแล้ว ของพี่ซี
เป็นพรีเซนเตอร์ค่ะ
กับ พี่เอมมี่เป็นพรีเซนเตอร์ใช่ไหมอ่ามาเดี๋ยวรอดูรอดู
อ๋อ อันนี้คือแบรนด์ที่รอเลยสายผม
อ่าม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 า
อยากฟังอยากฟัง
มา
ครับ
อ่าเดี๋ยวผมจัดเรียงให้สินค้ามาเรียบร้อยเดี๋ยวรอโฟนเข้า ทุกคนใครเข้ามากดติดตามไว้นะครับตอนนี้กดถูกใจจะสี่ล้านแล้ว
นะ
กดไปถึงห้าล้าน
กดเล
โอ้
ย
โอ้โหกดไปถึงห้าล้านครับทุกคนมารัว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 เช็ค active กันหน่อยเร็วเช็ค active กันหน่อย
มามากดหัวใจครับ
เอามาแล้วจ้า
มาแล้วมาแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่กา
สวัสดีจ้
สวัสดี
ส
า
ครับ
วัสดีค่ะ
หันมาวันนี้เหรอ
มาก่อนเริ่มเลย
อ่า
อย่างแรกพี่ขอราคาปกติก่อน
ราคาปกติ หกร้อยเก้าสิบ บาทค่ะแต่ในไลฟ์พี่การวันนี้เราให้
โอ้โห
สามร้อยเก้าสิบบาทค่ะ
โอ
โอ้โห
้
สามร้อย
มีโค้ดเหลือสามร้อยสามสิบเอ็ดค่ะ
มีโค้ดเหลืออะไรทุกคนกดโค้ดเดี๋ยวก่อนอันนี้คืออะไรจ้าเมื่อกี้เรารู้ราคาแล้ว
เหมือนมีคนได้ราคาสามสาม